สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูณัสรา ลดาดาษหรือคุณครูแป้งนั่นเองค่ะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการวัดความยาว ตอนการเปรียบเทียบความหมายของสิ่งต่างๆ เดี๋ยวเนื้อหาจะเข้มข้นแค่ไหน เราตามไปดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้ก็คือ นักเรียนสามารถเปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่างๆ โดยใช้สิ่งของเทียบกันโดยตรงได้ค่ะ ค่ะ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนนะคะก็คือ การเปรียบเทียบความยาวค่ะ เด็กๆสังเกตจากภาพนี้นะคะ จะเห็นว่ามีโต๊ะแล้วก็มีดินสอวางอยู่บนโต๊ะใช่ไหมคะ คุณครูอยากจะถามนักเรียนว่า ระหว่างดินสอสีเขียวกับดินสอสีชมพู ดินสอแท่งไหนยาวกว่ากันคะ เด็กๆคิดว่าเราจะเปรียบเทียบยังไงดีถึงจะรู้ว่าแท่งไหนยาวกว่ากัน อืม แน่นอนว่าถ้าเรามองแบบนี้เราจะดูไม่ออกใช่ไหมคะว่าแท่งไหนยาวกว่ากัน วาง วางแบบนี้เราดูไม่ออกเลยค่ะ เราต้องเปลี่ยนการวางใหม่นะคะ วางแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เมื่อเราทำการวางให้ปลายข้างหนึ่งของดินสอทั้งสองแท่งนี้เสมอกันดังรูปนี้นะคะ จะทำให้เราสามารถเปรียบเทียบความยาวของดินสอทั้งสองแท่งนี้ได้ ก่อนที่เราจะเปรียบเทียบความยาวของดินสอทั้งสองแท่งนี้ เราต้องลากเส้นประตามนี้ก่อนค่ะ พอเราลากเส้นประแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆสังเกตตั้งแต่ที่ปลายปลายอีกข้างหนึ่งของดินสอทั้งสองแท่ง ไปจนถึงทางเส้นประ จะเห็นว่าดินสอสีเขียว ยาวกว่าดินสอสีชมพู หรืออาจกล่าวได้ว่าดินสอสีชมพูสั้นกว่าดินสอสีเขียวค่ะ ต่อมานะคะก็คือให้นักเรียนสังเกตแถบกระดาษสีเหลืองและแถบกระดาษสีเขียวค่ะ จากตรงนี้เราจะสังเกตเห็นว่าปลายข้างหนึ่งของแถบกระดาษทั้งสองจะเสมอกันพอดีค่ะ ก็จะทำให้เราสามารถเปรียบเทียบความยาวของแถบกระดาษทั้งสองนี้ได้นะคะ ซึ่งเราจะได้ว่าแถบกระดาษสีเหลือง ยาวเท่ากับแถบกระดาษสีเขียว หรืออาจกล่าวได้ว่าแถบกระดาษสีเหลืองและแถบกระดาษสีเขียวยาวเท่ากันค่ะ หัวข้อที่สองนะคะก็จะเป็นการเปรียบเทียบความสูงค่ะ จากภาพนี้นะคะก็จะมีเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิง เด็กผู้ชายชื่อว่าออมสิน และเด็กผู้หญิงชื่อว่าข้าวสวย ทั้งสองคนนี้เขายืนอยู่ในระดับเดียวกันค่ะ ถ้าเขายืนอยู่ในระดับเดียวกันแบบนี้ แสดงว่าเราสามารถเปรียบเทียบความสูงของเด็กทั้งสองคนนี้ได้ค่ะ จากภาพก็จะได้ว่า ออมสินสูงกว่าข้าวสวย หรืออาจกล่าวได้ว่าข้าวสวยเตี้ยกว่าออมสินค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเปรียบเทียบความสูงจากภาพนี้นะคะ ในภาพนี้ก็มีสัตว์อยู่สองชนิดค่ะ เด็กๆรู้จักกันไหมคะ ตัวสีเหลืองๆชื่อว่าอะไรคะ อ่าใช่ ตัวนี้คือยีราฟค่ะ ส่วนตัวสีขาวดำคืออะไรคะ อืม ม้าลายค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนเปรียบเทียบความสูงของยีราฟกับม้าลายค่ะ เดี๋ยวให้เวลาคิดนะคะ แล้วตอบคุณครูออกมาค่ะ หมดเวลาค่ะ ถ้าเราทำการเปรียบเทียบความสูงของยีราฟกับม้าลายใช่ไหมคะ จะเห็นว่าสัตว์ทั้งสองชนิดนี้ยืนอยู่ที่ระดับเดียวกัน เราสามารถเปรียบเทียบความสูงของมันได้ ซึ่งเราจะได้ว่ายีราฟสูงกว่าม้าลาย หรือเราจะกล่าวว่าม้าลายเตี้ยกว่ายีราฟค่ะ เด็กๆมาสังเกตภาพนี้เร็วค่ะ จากภาพนี้นะคะเราก็จะได้ว่า ตู้สีน้ำตาลสูงเท่ากับตู้สีน้ำเงิน หรืออาจกล่าวได้ว่าตู้สีน้ำตาลและตู้สีน้ำเงินสูงเท่ากันค่ะสำหรับหัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือการเปรียบเทียบความยาวและความสูงโดยตรงค่ะ สังเกตจากภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพเข็มขัดซึ่งมีอยู่สามสีใช่ไหมคะ มีสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ จะเห็นว่าปลายข้างหนึ่งของเข็มขัดจะเสมอกันทั้งสามอันเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะทำการเปรียบเทียบทั้งสามอันนี้ค่ะ จากภาพนี้เราจะได้ว่าเข็มขัดสีเขียวยาวที่สุดค่ะ และเข็มขัดสีน้ำเงินสั้นที่สุดค่ะ ภาพนี้นะคะเราจะทำการเปรียบเทียบความสูงโดยตรงค่ะ ก็คือมีขวดน้ำแจกันแล้วก็แก้วน้ำจะเห็นว่าทั้งสามอันนี้วางอยู่ที่ระดับเดียวกันค่ะ เราสามารถเปรียบเทียบความสูงได้เลยค่ะ โดยการลากเส้นประมาก่อนค่ะ แล้วก็สังเกตจากตรงที่ขวดน้ำแจกันแล้วก็แก้วน้ำอยู่ที่ระดับเดียวกันไปจนถึงเส้นประค่ะ เราจะได้ว่าขวดน้ำสูงที่สุดค่ะ และแก้วน้ำเตี้ยที่สุดค่ะ หลังจากที่เราเรียนเนื้อหาจบกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบความเข้าใจกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ว่าที่เราเรียนไปนั้นเราเข้าใจกันถูกหรือเปล่า ให้เด็กๆสังเกตจากภาพนี้ค่ะ ภาพนี้จะเป็นภาพแถบกระดาษสีต่างๆใช่ไหมคะ จะมีสีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีเหลือง คุณครูจะให้นักเรียนเปรียบเทียบความยาวของแถบกระดาษพวกนี้ค่ะ โดยเราจะมีโจทย์อยู่ทางขวามือ ให้เด็กๆแข่งกันนะคะว่าใครจะได้รับคะแนนเยอะกว่ากันค่ะ ข้อแรก แถบสีน้ำเงินกับแถบสีเขียวเป็นยังไงกันคะ ค่ะ เก่งมากค่ะ แถบสีน้ำเงินยาวกว่าแถบสีเขียวค่ะ ต่อไปค่ะ แถบสีเหลืองกับแถบสีม่วงค่ะ เป็นยังไงกันคะ ถูกค่ะ แถบ แถบสีเหลืองสั้นกว่าแถบสีม่วงค่ะ แถบสีน้ำเงินกับแถบสีเหลือง ถูกค่ะ แถบสีน้ำเงินกับแถบสีเหลืองยาวเท่ากันค่ะ ต่อไปแถบสีม่วงเป็นยังไงกันคะ ถูกค่ะ แถบสีม่วงยาวที่สุดค่ะ และข้อสุดท้าย แถบสีเขียวเป็นยังไงคะ เก่งมากค่ะ แถบสีเขียวสั้นที่สุดค่ะ ใครที่ตอบถูกทั้งห้าข้อ รับไปเลย ห้าพัน คะแนน ใคร ใครได้กี่คะแนนอย่าลืมจดไว้นะคะ เดี๋ยวเอามาแจ้งคุณครูได้ค่ะสำหรับใครที่ได้น้อยในข้อที่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาแก้ตัวกันในข้อใหม่กันค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบความสูงนะคะ จะเห็นว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีอยู่สี่คนใช่ไหมคะ ทุกคนยืนอยู่ระดับเดียวกันหมดเลยค่ะ เราก็จะสามารถเปรียบเทียบความสูงของทั้งสี่คนนี้ได้นะคะ ทั้งสี่คนนี้คนแรกค่ะ คนเสื้อเหลือง ชื่อว่าข้าวสวย ต่อมาผู้ชาย ชื่อว่าออมสินค่ะ เด็กเสื้อส้ม ชื่อว่าอมยิ้ม และเด็กผู้ชายคนสุดท้ายชื่อว่านายค่ะ ข้อแรกที่คุณครูจะถามนะคะ ก็คือคุณครูจะถามว่าใครสูงที่สุดค่ะ ตอบเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อนี้ก็คือออมสินสูงที่สุดค่ะ ข้อต่อมานะคะ คุณครูจะถามว่าจากภาพนี้ใครเตี้ยที่สุดคะ ค่ะ ถูกค่ะ ข้อนี้ คนที่เตี้ยที่สุดก็คือนายค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ คนไหนสูงเท่ากันคะ ค่ะ เก่งมากค่ะ คนที่สูงเท่ากันก็คือข้าวสวยแล้วก็อมยิ้มค่ะ สำหรับใครที่ตอบถูก สามข้อนะคะ รับไปเลยค่ะ อีก ห้าพัน คะแนน เด็กๆแต่ละคนใครได้กี่คะแนนจดไว้ค่ะ จดไว้แล้วก็เอามาแจ้งคุณครูได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบันทึกคะแนนไว้ให้ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ คุณครูก็จะมาสรุปให้เด็กๆฟังอีกรอบนึงนะคะว่าเราเรียนอะไรกันไปวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบความยาวและความสูงของสิ่งต่างๆโดยตรงค่ะ เราจะเปรียบเทียบได้ก็ต่อเมื่อเราวางให้ปลายข้างหนึ่งของสิ่งของหรือสิ่งต่างๆที่เราจะเปรียบเทียบวางให้ปลายข้างหนึ่งมันเสมอกันค่ะ แล้วเราจะสามารถเปรียบเทียบกับปลายอีกข้างหนึ่งได้ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ค่ะ ทำหน้า เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง และ เจ็ดสิบสาม ส่งคุณครูค่ะ ใครเสร็จแล้วก็สามารถถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูได้เลยนะคะ สู้ๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูณัสราและดาดาก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย